อ๋อ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาพามาเล่นเกมนะคะ ที่มันเพิ่งน่าจะออกมาใหม่แหละ เพราะว่าเราเพิ่งแบบโหลดมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนี้เองเนาะ กดออกก่อน แล้วก็ไป โอเค นี่ มังกรเราแบบได้มันโคตรเยอะเลยทุกคน เดี๋ยว สงสัยจะมีข้อมูลผิดพลาดนะคะทุกคน รออีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้างั้นเราแวะไปตอนที่มันทำอะไรเสร็จกันก่อนเลยไป ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ น่าจะแหลกๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็น่าจะบอกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครอดทนไม่ได้หรือไม่อยากดูก็ เลื่อนคลิปไปนะคะ หรือว่ากดออกได้เลยเนาะ ถ้าใครดูได้ก็ดูต่อไปเลยนะคะ เราไปฟักไข่กันก่อน โอ้ น่ารักอะแต่เราจะขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแล้ว นี่ทุกคนเชื่อหวังนะ ไข่อะไรอะ ไข่อะไร โอ้ยทุกคน โอ้ยได้ไข่ใหม่ โอ้ยน้องน่ารักมาก พักแค่1 ชั่วโมงเองทุกคน เราดูวิดีโอก่อนเนาะ
Bayar. Aku lagi cari
ก็รออีกสักครู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดตอนไปตอนโฆษณาจบเลยนะคะ โอเคนะคะทุกคนเราก็ ดูโฆษณาเรียบร้อยนะ นี่เรามีอีกก่อนหนึ่งด้วย เราว่าจะเก็บเงินสะสมซื้อก่อนนี้อะทุกคนนี่ 2.5 ล้าน นะคะ น่าจะใช่ไหมเนาะแต่อันนี้มันยังไม่ได้ซื้อเพราะยังไม่ถึง EP ของมัน ทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกัน ปึ๊บนะ กดกล่อง ไปแล้วนะ บอกเลยนะว่าได้อะไร โอ้ ผลไม้โคตรเยอะเลย อันนี้ นี่ ตัวนี้ก็อยากได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปต่อสู้กันเลยทุกคน เราลองไปต่อสู้มันๆกันดูกับเจ้าตัวโทรนี้ เราเลือกตัวไหนดีทุกคน แทนเจ้าตัวนี้ เพราะเจ้าตัวนี้มันกากมาก เดี๋ยวโฆษณาแป๊บนะทุกคน ดูดิเมื่อกี้ขนาดโฆษณายังค้างเลยนะ เราไปตอนที่ ถ้างั้นถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตอนที่โฆษณาเสร็จเลยนะ โฆษณาก็เสร็จไปเรียบร้อยเลยนะคะทุกคน หาตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้เก่งไหม ลองตัวนี้ ยิงปัง เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ ทุกคนช่วยเชียร์หน่อยว่ามันจะตายไหม แต่ไม่น่าตายนะ เฮ้ยตัวนี้ก็โหดอยู่ โหดอยู่นะ เฮ้ยตัวนี้ไม่มีอะไรดีเลยทุกคน เอาดินดีกว่าเนาะ โหดพอสมควรนะทุกคน ตัวนี้โหดพอสมควรเลยบอสเนี่ย เนี่ยทุกคนมันยิงแบบรอบเดียวตายเลยนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราย้อนไปตอนที่ต่อสู้เสร็จกัน ผลประกาศนะคะทุกคนเราชนะค่ะ เย้ เราชนะนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าจะชนะ ออกกันก่อนเนาะ เราอย่าเพิ่งไปดีกว่าทุกคน โอ้ เฮ้ยทุกคนอีกแป๊บเดียวพี่ก็ได้ตัวนี้แล้วนะ โอเค ในเกมนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูอีกเนาะ บ๊ายบาย